วันนี้มีเกมมาให้เล่นทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทายถูกหมดเนี่ยเดี๋ยวมีของมาให้คำแรกคิมูจิแปลว่าอะไร
รู้สึกดี
ถูกค่ะ ข้อที่2สุโกยแปลว่าอะไร
แปลว่าสุดยอด
ถูกอ่ะข้อ3อิไตแปลว่า
เจ็บ เจ็บ
แต่ถูกต่อไปข้อ4ฮะ
ฮะอันนี้ไม่
ฮะน้องบอกฮะช้อยลิ้นฟันปาก
ฟัน
ถูกค่ะ สุดท้ายนะคาวาอิน่ารักอ่ะถูกค่ะ เนี่ยจะหมายถึงยาสีฟันของเรารู้สึกดี แปรงแล้วเราจะรู้สึกดี 2 สุดยอด เพราะมันแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร 3 ก็คือเจ็บแปรงแล้วเนี่ยไม่เจ็บแน่นอนไม่เสียวฟัน ข้อ 4 ก็ตรงตัวเลยเกี่ยวกับยาสีฟัน ข้อ 5 น่ารักก็คือแพ็กเกจเราน่ารักขอเชิญพี่แป๊บหน่อยค่ะ
พี่แอบฟังอยู่นะ มีทางคิมูจิคาวาอิสุดๆมาเจอกับอันนี้ Ayoi ญี่ปุ่นเหมือนกันสิ่งนี้คือยาสีฟัน เราอะอยากจะให้น้องทายว่าสีเหลืองเนี่ยรสอะไรและสีส้มเนี่ยรสอะไร
น้องคิดว่าเป็นรสชาติอะไร
สีเหลืองรส
เบียร์
ถูก
ถูกเลย
รสชาติไทยค่ะ
ถูกต้อง
Ayoi Ayoi บอกต่อเฮ้